เฮ้ย ไอ้เชษ
โอ้ยเฮียกระเด็นนู่นหลังคาดิ
ไม่โคตรเตี้ยเลยอาโหฝากระโปรง
โอ้โหเอาเดี๋ยว โอ้โห รอดิ
นี่ไม่กล้าวะ
กูก็รออยู่โถ มึงก็โถ
มึง
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
อ่า เราอยู่ที่ร้าน ยกเข่ง พี่โก้มานี่พี่โก้วันนี้
นี่พี่โก้
พี่โก้บอกว่าไอ้เหี้ยอะไรก็กู
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นพาลุยหิวข้าวก็ต้องบอกกูโก้ก็ถามพี่โก้ว่าคืออะไรพี่โก้ก็เลยสั่งให้พี่โก้
เออ พี่โก้เมื่อคืนดู TikTok
อ่า
พี่โก้ก็เลยพี่โก้เลยบอกว่าอ่าทุกอย่างโก้ปากเกร็ดก็เลย สั่งทุกอย่างอย่างละสามอย่างละ
สั่งทุกอย่างจริงๆนะ
จะเผื่อจะไม่เชื่อ
ห้า
แช่แช่
น้ำต้มที่เห็นไม่ได้ขวดเดียวนะครับ มีเมนูก็มีอะไรบ้างนะพี่โก้อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
โลงโต้งโลงโต้ง
โล่งโต้งโล่งโต้ง
เป็นบะหมี่น้ำใส
อันนี้ อันนี้
ตือวนเกมชาย
เตอหวน
ผักบุ้งไต่ลาว
ไตลาว
เออเหล่าจับ ไม่ตรงปากเกร็ดไม่คุยเลยตรงปากเกร็ด นี่แล้วน้ำตาลที่นี่ยังไม่มีนะครับเป็นนี่
น้ำเสื่อม
น้ำเชื่อม มึงลองโคตรดีกูบอกให้
อร่อย
อืม
ที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเชงเชง
ร้านก็ได้เป็น
มิชลิน
มิชลินไกด์ด้วย
อืม
อืม
ของดีจังหวัดสุราษฎร์
อ่าแนะนำโดยหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์นะ
หันหันข้างหัน เออเออหันซ้ายครับหมาดื้อหมาดื้อ สามสองหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครครับท่าน
ผมราชาหมาครับ
ราชาม้าท่านมาเยือนสุราษฎร์ตำรวจเขาตามหาท่านอยู่นะฮะ
ตามหาอะไรครับ
เออเขาตามหาท่านอยู่ว่าเอ้ยท่านเป็นรายใหญ่หรือเปล่าของประเทศ
ผมรายย่อยครับไม่ใช่รายใหญ่
<laughs> อ๋อตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
<laughs> เป็นเป็นเออไม่ใช่ว่าท่านเป็นพนักงานที่นี่เหรอฮะ
เป็นพนักงานที่นี่ครับหน้ารีบหมดแล้วครับตอนนี้
อ๋อ ไอ้เหี้ยสงสารมันว่ะไอ้สัส
เมื่อไหร่มึงจะเอากูออกโอ้ย เออ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับเราท่านผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Street Garage ครับ
หาด่านใช่ครับ
คอนเทนต์สุราษฎร์ก็จะยาวยาวๆเลยเพราะว่าพี่น้องชาวสุราษฎร์เนี่ยมีความสามารถกันเยอะมากอู่เยอะการแต่งรถมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ใช่ ทุกแนว
นี่ขยับกันมาไม่เลิก
มาอีกแล้ว
ที่สำคัญนะพูดกันต่อพี่น้องชาวสุราษฎร์มีสไตล์เป็นของตัวเองนี่คือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับการแต่งรถนะครับ
อ่า เอกลักษณ์อ่ะ
จะบอกท่านผู้ชมว่าการแต่งรถเนี่ยไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
อืม ใช
แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณจะแต่งรถแล้วให้คนจดจำคุณได้มันต้องแต่งให้เป็นตัวตนของคุณ
่ ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าการแต่งตามคนอื่นไม่ใช่ตัวตนของคุณนะ
อืม
การแต่งตามคนอื่นคุณชอบแบบนี้ แล้วพอคุณมีสตางค์ก็เลยทำแบบ
อ่า
แบบที่เคยบอกก็ก็ไม่ได้ผิด
ไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นที่จดจำแบบว่านี่คือ only one
แตกต่าง
หนึ่งเดียวเห็นปั๊บรู้เลย
ว่ารถใคร
มันก็ต้องเป็นตัวตนของคุณจริงๆ ซึ่งไม่ต้องแคร์อะไรใคร
อืม ถูก
ชอบอะไรก็หยิบมาใส่
สตังคุณน่ะ
และนี่คืออู่อู่หนึ่งที่เราไปพบเจอกันวันที่พี่โก้สุราษฎร์แจกสติกเกอร์
ในงานเรา
เข้างานแล้วได้ทำความรู้จักกับช่างเขา
อืม
ซึ่งช่างเขาก็ติดไมค์
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็เดินไปเรื่อย
แล้วกอดก่อนแป๊บนึง
อ่า
อ่าอ่าเชิญครับตรงกลางครับเฮ้เฮ้
เรียบร้อย นี่ครับ สวัสดีพี่ออยเป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออยสวัสดีครับสวัสดีครับ
Oil Air Suspension
ออย โอ้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
อ่า นี่จบนอกมา
อืม ฮะ
เดี๋ยวพี่ฟังสำเนียง ยู เค เมียเขาไปอยู่ที่อังกฤษก่อนเมียเขาไปอยู่
อ่า
สิบสอง ปี
ใช่
ทำอาชีพขายพรม
ขายผมผมเช็ดเท้า
พรหมจารี
ตึงโป๊ะไอ้เหี้ยก็ต้องเล่น
อ่ะ ออกเสียงชื่ออู่พี่เขาแบบ ยู เค
Oil Oil Air Suspension
มึงจะไปออย
Oil
Oil
โทษนะพี่นะไอออย ไอออย ออย ออย เอาออยนี้อ่า ออย มันจะไปเอยทำไมออย ออย เอออ่ะพูดใหม่
Oil Air Suspension ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนอนแน่นเมื่อคืน
ยากตรงนี้
พี่ออยครับ
ครับ
พี่ออยทำอาชีพนี้มานานยังครับ
ก็ประมาณยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีเรียนจบอะไรมาครับ
ยี่สิบปี
ช่างยนต์ครับผม
ชะอาไอ้ไม่แปลกละอันนี้
ช่างยนต์ อ่า
ช่างยนต์ชอบรถยนต์
สายช่าง
ใช่ครับผม
ชอบรถยนต์
ครับ
โอเคชอบรถยนต์เนี่ยก็เข้าใจได้ modify รถเครื่องแรงอะไรอย่างนี้แต่ทำไมถึงมาทำจับ
อืม
target ในการเปิดอู่เป็นช่วงล่างถุงลมครับ
ชอบเป็นการส่วนตัวครับคือเมื่อก่อนทำเครื่องเสียง
เดี๋ยวนะครั้งแรกคือพี่ออยทำเป็นอู่เครื่องเสียงก่อนเลย
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับ
หรือเปิดร้านเครื่องเสียง
เปิดร้านเครื่องเสียง
อ๋อทำทุกรถอ่ะ
ครับ
จะชุดเล็กเปลี่ยนฟอนต์ลำโพงคู่หนึ่ง
อ่า
ได้
ใช่
หรือจะชุด
หมด
ครับใช่
ใหญ่เต็มฝาท้าย
ใช่ครับใช่
ลำโพงอยู่ข้างหน้า
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ผมฝากคันหนึ่งได้ไหม เขาอยากใส่เครื่องเสียงมาก
อ่า อ่าไหน
ได้
เป็น Civic Type R เอฟเค
<laughs>
ทู ซึ่งเจ้าของทุกวันนี้ซื้อรถมาคันละสามล้านยังไม่รู้เลยว่าเปิดวิทยุตรงไหน
<laughs> รถใครก็ไม่รู้
เออ
ทุกวันนี้เวลานาฬิกาในรถมันยังเป็นเวลาญี่ปุ่นอยู่เลย มันยังปรับไม่ได้เลย
เออ ใช่งง
ฝากได้ไหมลำโพงมันไม่ค่อยดีอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม
<laughs>
ยังยังยังเปลี่ยนได้อยู่ไหม
ได้ครับ
เปลี่ยนได้
ได้
ยัง
ไหม
ครับได้ได้
มีวิชาอยู่
อ๋อเปลี่ยนได้
โอเค เริ่มต้นมาจากการทำเครื่องเสียง แล้วไงต่อครับพี่
แล้วก็ชอบอะครับชอบในการแต่งรถอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มาแต่งรถตัวเองอะไรก่อน
อ่า อ่า
ครับ
รถตัวเองก่อน
รถคันแรกเลยของพี่
เอ่อนิสสันคิว
คันเล็กๆใช่
อืม คันเล็กๆนิสสันคิ้วรถเขาเรียกว่าเป็นรถกล่อง
เป็นรถนำเข้าปะ
รถกล่องรถทรง
อ่ารถกล่อง
ครับใช่ใช่
กล่อง
อ่า
ครับใช่
นิสสันคิ้ว
เหลี่ยม
ครับ
ก็เครื่องเสียงเต็มข้อ
ครับแล้วก็ถุงลมอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยเต็มครับ
โอ้ แล้วถุงลมทำเอง
ครับ
เอาความรู้มาจากไหนเรื่องถุงลม
ก็ศึกษาเองครับ
ๆศึกษาเองด้วย
มันจะศึกษาเองได้ยังไง มันมันมันไม่ใช่เออมันต้องมีครูพักรักจำเปล่า
มันต้องมีคนสอนป่ะพี่ เออ
ไม่ครับไม่ครับก็ก็ดูตามในยูทูบอะไรเงี้ยก็ทำแล้วก็ดูแล้วก็มาทำรถตัวเองก่อนนะครับ
อาจารย์ทูบสอนนี่
อาจารย์อีกแล้ว พี่อาจารย์ต่างประเทศ
เออ
อาจารย์ทู
ใช่
คิ้วคนนั้นก็ใส่ถุงลมเลย
ใช่ครับ
อืม
ติดเครื่องเสียงเต็มที่
ครับ
built-in แบบเปิดฝาท้ายนี่แน่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าคือเปิดจากตรงเนี้ยดังถึงนู่นนะสมุยอ่ะ
ชุดใหญ่เลย
<laughs>
อ่าอารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็เปลี่ยน เพราะเพราะเพราะตรงนี้ไม่มีเครื่องเสียงแล้วนี่
อืม
มีครับแต่ว่าน้อยเลยครับก็คือหลักๆคือ
ถุงลมเลย
ถุงลมเลย
ก็เปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนแนวทางจากเครื่องเสียงเป็นถุงลมเลย
ใช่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 เพราะถุงลมมัน คือเหมือนว่ามัน คนมาทำเยอะกว่าถุงลม
ทำเครื่องเสียงได้ประมาณกี่ปีพี่ถึงเปลี่ยนเป็นถุงลม
ประมาณสามปีครับ
ที่เหลือสิบเจ็ดปีคือทำถุงลมแล้ว
เออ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 คือสถานที่นี้เลยป่ะตั้งแต่แรก
อืม
ไม่ไม่ครับเมื่อก่อนอยู่อีกที่นี่เพิ่งย้ายมาตรงนี้ครับ
ก็กลายเป็นถุงลมโดยเต็มตัว
อืมเต็มตัว
โอเค นี่คือบรรยากาศในอู่นะมีรถจอดมีอะไรมากมายผมอยากเห็นเซตอะรถที่จะใส่ถุงลมมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
นี่
ครับ
หนึ่งเซต
เออ
ไอ้นี่ก็เป็นพวกถุงลมถังลมแต่ว่าปั๊มจะอยู่อีกฝั่ง
โอเครถหนึ่งอ่ะอันนี้คือสำคัญรถแต่ละคันก็ไซส์ไม่เท่ากันถูกไหมพี่ออย
นี่
ใช่ครับผม
รถเล็กก็ต้องเล็กหน่อย
อืม
ใช่ครับ
เพราะมันต้องคำนวณน้ำหนักตัวมวลรวมของรถ
ใช่ครับ
เพื่อถุงลมมันจะรับรับตัวน้ำหนักได้ยุคหนึ่งที่ผมรู้จักกับมันเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
มันชอบแตกเขามีคำพูดแบบนี้ครับพี่ออยเฮ้ยถ้ามึงโหลดด้วยสตัดปรับเกลียว โช้คแตกมึงยังขับได้
อ่า
แต่ถ้ามึงทำถุงลม
แตกเนี่ย
มึงแตกเมื่อไหร่เนี่ย
สไลด์อย่างเดียว
พังแน่นอนแล้วไม่ได้พังแค่ถุงลมแตกนะซุ้มเสริมล้อเลอยางเยิงพังหมดวันนี้มันแข็งแรงขึ้นหรือยัง
มันยุบแน่นอน อ่า เละ
ใช่ครับแข็งแรงขึ้นแต่แต่ว่ามันเป็นบางยี่ห้อ
อ่า อ่า
เป็น
อืม
อ่าอ่าอ่ารถเพื่อนอ่า
บางยี่ห้อ
อ่า
มีรถประทวย
รถประทวยหนึ่งคัน
มีรถเบนซ์ภูดีดฟาร์มสองคันก็ใช้ถุงลมแล้วก็ใช้ถุงลมแบบอเมริกา
ใช่อันนั้นใช้หมดเลย
ครับ
อืม
เขาจะเป็นถุงลมที่มี processor
อ๋อ
คอมพิวเตอร์
ใช่
ซึ่งเวลา
มันจะทุก
มันรั่ว มันจะบอกว่าตอนนี้มีปัญหาที่ล้อหน้าซ้าย
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะพยายามปั๊มลม
อ่า
ทันที
ใช่ใช่
อ่า
ปัจจุบันมีระบบนั้นหรือยังกับทั่วๆไป
มีครับมี
ที่มันเตือน
มีครับมี
เอามีเหมือนกันโอ
มีแล้ว
มีอะไรเหมือนกันเดี๋ยวนี้ขอ้งจีนของอะไรมันเข้ามาเยอะ
ผมผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับไม่ไม่ได้บูลลี่จีน
อ่า
<laughs> อ่า
ของจีนก็ใช้ได้ดีเมื่อก่อนจะมีของจีนกับของแบรนด์เนม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จีนเนี่ยจะมีแค่ยกขึ้นยกลง
อืม
ใช้มาตราวัดโดยดูเกจวัดแต่ไอ้แบรนด์เนมเนี่ยมันสามารถ memory ได้
memory
อ่
เลย
อ่าใช่ครับ
า
กดสูงสุด
เทคโนโลยีต่างกัน
วิ่งวิ่งปกติ
อืม
วิ่งติดหล่อ
อ่า
แล้วก็หมอบกับพื้น
อ่า ใช่ครับ
ใช่
อ่าใช่ไหมปัจจุบันก็ได้หมด
ใช่ครับใช่ ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดก็มีถุงลม
อืม
ครับ
สี่อันมีถังลม
ถังลม
ครับถังลม
มันต้องมีมาตรฐานไหมครับว่า เล็กกว่านี้ไม่ได้ ใหญ่เกินไปก็ไม่ได้
เอ่อแล้วแต่รถครับว่ารถหนักรถเบาอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่ะสมมุติว่าผมรถเล็กอย่างอะคิ้วอย่างเงี้ยผมอยากใส่ถังใหญ่อย่างนี้ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับแต่มันเกะกะ
Sizing ของถังไม่เกี่ยวกับการใช้งาน
อืม
ใช่ครับ
เกี่ยวกับการจะขึ้นจะลงโชว์
ใช่ครับ
ปั๊มเนี่ยมันจะไปทำหน้าที่ปั๊มเอาเอาอากาศเก็บไปในถัง
ถูก
ครับ
ถังเล็กคุณจะขึ้นลงได้แป๊บๆแล้วลมมันก็จะหมด
ใช่ครับใช่
อืม
แต่ถ้าถังใหญ่คุณจะขึ้นลงเล่นได้เรื่อยๆแต่มันก็หมดเหมือนกัน
มันก็จะ มันก็ได้เยอะ
ใช่ใช่แต่
อ่า
อ่า
นานกว่า
แต่ได้นานกว่า
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่า คุณจะเล่นแบบไหน เล็กปั๊มลมทำงานแป๊บเดียวถังเต็ม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่
แต่ใหญ่ถ้าหมดเติมนานจัด
อ่
ใช่ใช่
เลย
า
ใช่
กว่าจะเต็ม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องเลือกกันอีก
ใช่
แล้วมันมีวาล์วอีกใช่ไหม
ใช่ครับผม
กี่มันเริ่มต้นต้องกี่วาล์ว
หน้าหลังส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่วาล์วเริ่มต้น
สี่วาล์ว
สี่วาล์ว
แล้วแปดวาล์วได้ไหม
ได้ครับ
แปดวาล์วก็จะมีเอียงได้
โอ้โห
ใช่ครับใช่
โอ้
อ่าจริงๆจะใส่แค่จริงๆจะใส่แค่สองวาล์วก็ได้ใช่ไหมแค่คู่หน้าคู่เดียวก็ได้เป็นลิฟต์เป็น
เอียงซ้ายเอียงขวา
ได้ได้ได้
ลิฟต์ยกหลบเฉยๆ
ได้เหมือนกันครับ
ซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวนี้ไง
อ่า
ที่ก็มียกแค่คู่หน้าเพื่อหลบอะไร
ยกหน้าใช่
ใช่ใช่ครับ
ต่างๆ หรือรถเตี้ยๆที่แค่ยกหลบลูกระนาดอะไรอย่างนี้ก็ได้หมด
ก็เท่าว่าถ้าเกิดสุดก็คือต้องเป็นแปดวาล์ว
ใช่ครับ
หรือมีมากกว่านั้นไหม
มีมากกว่าครับถ้าจะเอาแรงๆก็ใส่ได้อีก
แล้วมากนี่เพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหเออ
ก็เพื่อความแรงครับ
คือขึ้นเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ลงเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยไง
อ่า
แล้วปั๊มหน้าตาเป็นไงพาไปดูปั๊มหน่อยครับ
ฟังดูครับ
ไปดูปั๊มไปดูปั๊มปั๊มก็คือหน้าที่ปั๊มลมเข้าไปในถัง
อ่าหนึ่งคันจะต้องใส่กี่ปั๊มครับ
ใช่ครับ
เออ
หนึ่งคันก็แล้วแต่ลูกค้าครับหนึ่งปั๊มก็ใช้ได้แล้ว
ถังใหญ่ก็ได้แต่ต้องรอ
อืม
ใช่ครับ
อ่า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 
ก็เสียเร็วหน่อย
เพราะว่าปั๊มทำงานหนัก
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันสูงสุดมันใส่ได้กี่ปั๊มอ่ะผมอยากรู้อะ
ยี่สิบปั๊มก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับแต่ต้องแต่ต้องทำไฟรถ
ฮะ อ๋อเหรอ
แล้วยิ่งใส่เยอะไฟรถเราก็ต้องทำตามเหมือนเครื่องเสียงครับ
ไซซิ่งเล็กลงจากเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเล็กลงมา อ่าฮะ
อืมแล้วที่ผมเห็นเขาแต่งสีกันนะมันมันสามารถทำได้ไหม
ได้ครับผม
ก็เอาไป
อ๋อ
ได้เหมือนกันใช่ใช่ไปทำสีทำอะไร
ชุบ เอาไปชุบเอาไปอะไร
นี่ป่ะตามนี้ป่ะนี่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 ป่ะ
อันนั้นเป็นท่อลมครับ
อ๋อท่อลม
อ๋อท่อลมท่อลมก็เหมือนท่อเบรกอะเอาสีอะไรว่ากันไปโซลินงโซลินอยเขาก็มีหมดรีโมทครับมีหลายแบบ
ก็ดัด อ่า นี่
ใช่ครับ
ของแบรนด์เนมผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย
ครับ
หรือเป็นรีโมทไร้สายเดินออกมากดนอกรถได้ปัจจุบันนี้อย่างถ้าออยแอร์มีหน้าตาแบบไหนให้ดูบ้างรีโมท
อืม รีโมท
คือตอนนี้ก็มีนอกรถนะครับ
อ่ะอย่างนี้
ก็จะเป็นลักษณะนี้
อ่านอกรถ
อ่านอกรถเหมือนกันขโมยหน้าหลัง
กด ผมอยากไฮโซ
ซ้ายขวาเนี่ย
มือถือได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าของผมส่วนใหญ่ลูกค้าจะน้อยครับกลุ่มนั้น
อ๋อ
ของลูกค้าจะเล่นแบบแรงๆหมดเลย
โอ
แล้วแล้วที่เป็นสวิตช์เหมือนกระจกอ่ะ
้
อันนั้นคือในรถ
เอาไว้ในรถ
กด กดในตัวรถ
อ่า
แต่อันนี้คือนอกรถเวลาลงจากรถมา
วันนี้เลยผมเอามิวเซเว่นมา
อ่า
ผมจะติดกับพี่เลยอ่าได้เซตละแบบนี้ละ มีรีโมท มีสวิตช์
เออ
แล้วตัวมาตราวัดผมจะรู้ได้ไงว่าเตี้ยเท่าไหร่สูงเท่าไหร่มันมีตัวไหนบอกบ้าง
เกลงแบบนี้
อ่ายังเป็นเกโลแบบนี้อยู่ต้องจำแต่ถ้าเกิดผมจะสั่งให้พี่ทำแบบเป็นเหมือนเมืองนอกที่เป็นชุดจีนที่เมมก็ได้
อ๋อ
ได้ได้ได้
นี่คืองานของพี่ออยเลยที่ที่
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ที่เล่นกันอยู่คือคือสไตล์ของการเล่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เขาจะไม่เมม
อ่า
อ่า
ผ่านสมาร์ทโฟนก็ดีแต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม
อืม
ผมเคยใช้ เมื่อไหร่ก็ตามที่แบตมือถือมึงหมดเนี่ย มึงเอารถขึ้นไงอ่ะ
อืม
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
สองมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ผ่านมือถือแต่เป็นรีโมทเหมือนทีวีแยกออกมา
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ไอ้นั่นก็ต้องมีแบตเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาหา mechanic
อ่าฮะ
ที่มันกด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 อันนี้
ใช่ใช่
ง่ายสุด
บิดกุญแจสตาร์ทกดกดกดก็ได้เลยแต่ทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่การใช้งาน
ใช่ครับใช่
อืม
ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้ใน mechanic แบบนี้ของพี่ออย
อ่า
คือสไตล์แบบนี้
ใช่ครับ
นี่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 
นี่คือเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเล่นแล้วนี่สไตล์แบบนี้
อ๋อ เมื่อก่อนถุงลมมันก็จะมีแค่เสียง ธรรมดาแต่ไอเสียงดังๆอย่างพี่เมื่อคืนที่เราดูเนี่ย
เออ
ผมเจอครั้งแรกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่โอซาก้า
คนไหนดีกว่าเออเอามาทายดีกว่าคนไหนเจ้าของรถอะ
มันดังได้เพราะอะไรอ่ะ
วาล์วใหญ่ครับระบบใหญ่อะไรเงี้ยครับครับ
อ่า พอมันคลายลมมันก็
ใช่ใช่ใช่
เหมือน blow off valve
อุ้ย
ใช่
เทอร์โบ
อืม
อ่ามันก็คลายลมแบบนี้
อืม
ไอ้ชุดเธอมันอยู่ซ่อนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้คันนี้อยู่ใต้ท้องรถครับ
อยู่ใต้ท้องรถ
อ๋อ
คัน
หมดเลย
อยู่ใต้กองอะไหล่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋
โอ
คันนี้เป็น้รถที่แข่งมาครับที่ว่าแข่งกระโดดนะ
อ
เขาแข่งยังไงอะ
มันมีแข่งด้วยเหรอ
แข่งยังไงอะ
ครับมีแข่งกันแล้ว
แข่งยังไงวะ
เอาเร็วครับขึ้นเร็วครับ
เฮ้ย
ไอเชษ
เฮ้ยเฮียกระเด็นนู่นหลังคาดิ
นี่เฮียอะไรครับเนี่ย
มันเร็วขนาดนี้เลยเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห
แล้วลงลงไงลง
ลงไอ้ลงปล่อยลงครับ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยลง
อ๋อลงลงผ่านนี่ไม่ได้
ใช่ใช่เพราะว่าทำไปแข่งไงครับ
โอ
ผมทำไปแข่งคือ้ทำแบบ แล้วลูกค้าเดี๋ยวก็ต้องถอดออก
ไอ้ที่ปล่อยลมเหมือนถังลม ตามอู่
<laughs>
เออว่ะ
เลยอะเลิกงานเว้ยปล่อยลม คันนี้คือเร็วที่สุด
ใช่ครับ
ในสุราษฎร์หรือในประเทศไทย
ในประเทศไทยตอนนี้ครับ
ในประเทศไทยโอ้โห
นี่รถใคร
รถลูกค้า
แล้วลูกค้าอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่อยู่ครับ
อ่าไม่อยู่
ลูกค้าได้แต่ดูรถ
สบายใจได้ ทางเรา
ไอ้เหี้ยถ้าอยู่จะไม่เล่น อ่าไม่อยู่เจอกูเลย
รอดิ
ไอ้เหี้ยไม่กล้าว่ะ
กูก็รออยู่โถ่ มึงก็โถ่ มึง
ทางนี้นะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออ โอ้โห
แล้วข้างหน้าไม่ได้
ข้างหน้าไม่ได้เขาแข่งแต่คู่หลังครับเขาทำแข่งแต่คู่หลัง
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าเขาแล้วเขาตัดสินจากอะไรวะพี่ว่าคันนี้เร็วอ่ะ
ก็มีไฟเซ็นเซอร์ครับตั้งไว้ที่รถ
อ๋อตัด
แล้วก็กดปุ๊บตัด
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องตั้งปั๊มให้แรงเพื่อให้กระโดดเว้ย
บึ้ง
พอกระโดดมันจะไปตัดเซ็นเซอร์ทันที
ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดมึงไม่กระโดดมึงแพ้
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
บึ้มขึ้นมาก่อนตัดเซ็นเซอร์แล้วชนะเลย
ใช่
ใช่ครับใช่
เออ
เราเร็วที่สุดกี่วิครับ
ศูนย์จุด ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง อันดับสอง
อันดับสองไม่มี อ๋อศูนย์สี่อ๋อศูนย์สี่หก
รู้สึกต่างกัน
คนละอู่กัน
ใช่ใช่ใช่
ต่างกันสอง
กีฬานี้อ่ะ กีฬานี้กีฬาไอ้วัดกระโดดเนี่ย มันเริ่มมาจากไหนไทยหรือเมืองนอกก็มีอเมริกามีไหมใน
มีที่
YouTube มีไหม
อ่า
อ่ามีแต่ไฮโดที่ที่กระโดดสูงๆที่มันแบบ
เออ
เฮ้ยไฮโดที่ไม่กระโดดสูงกว่าหัวมึงนะ
ใช่ใช่ใช่เคยเห็นอยู่เออ
ล้อไม่อยู่บนหัวมึงเลยนะกูแชมป์กระบะโดดล้อคู่หลังสูงสุดในประเทศไทย
<laughs>
ทำที่ Oil Air Suspension สุราษฎร์เว้ย
เออ
งี้เหรอ
เออว่ะคุยได้นะแต่ชื่อยาวหน่อย
มาดูอีกคันหนึ่ง
ท้องหมอบท้องหมอบ
ไทเกอร์
อธิบายไม่ถูกมันหล่อจริงๆว่ะ
คันนี้ก็เป็นช่วงล่างถุงลม
หล่อเท่าไหร่วะพี่ออย
ร้อยยี่สิบครับ
อย่างนี้ชุด body ปะ
ใช่ครับชุดหมดเลย
นี่ชุด
โห
body คือกระบะแทนที่น็อตจะอยู่บนเชสซีเขาก็ครอบลงมาอย่างงี้ให้มันเตี้ยลงมา
อ่า
สวยไหมสวยเตี้ยไหมเตี้ยแต่สิ่งหนึ่งคนตัวสูงขี่ยากเพราะติดนี่
เตี้ย เอาเหรอ
ติดหัวเอาเช่นเราไปนั่งดิ
ผมไม่สูงอะดิ
เพราะมันกด body ลงไปอ่ะ
โอ้ โอ้ยคุณไม่ต้องเลย
เออ
หมดสิทธิ์
<laughs>
เออคนตัวสูงนั่งยาก
ใช่ครับ
อือหือ
เออตัวสูงนั่งยาก ด้านหลัง
โอ้โห
นี่เครื่องเสียงด้วย นี่ก็ชุด ไอ้ดังไอ้ไอ้ดังพิ้วพิ้วมันดังตรงนี้ป่ะ
โฟลิง ใช่ครับ
ตัวนี้เหรอ
อันนี้คือทำที่คุณหมดเลย
ใช่ครับผม
ผมเข้าไปดูใน Facebook คุณมา งานคนอื่นที่มาส่งเป็นแบบหนึ่งแต่งานจากคุณเป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อก่อนมันก็แค่ช่วงล่างเดิมวาล์วเชสซีใส่ถุงลมจบแล้ว
ครับ
อืม
แต่นี่เขาพอเขาทำมากๆเขาจะรู้แล้วว่า
มันต้องเสริมยังไง
ถ้ามันเตี้ยแบบนี้มันจะเกิดอาการแบบนี้แล้วแก้ยังไงให้มันอยู่คงทนแบบนี้ก็จะมี
อ๋อ
ครับ
คานหลงคานเหล็กอะไรว่ากัน
ใช่ใช่ใช่
นี่คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ไปใช่ไหม ผมว่าท่านผู้ชมดูถึงตอนนี้คนหนึ่งที่ชอบและเข้าใจเขาว่าแต่งรถก็ชอบพี่ออย
อืม
แล้วมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งทำไปทำบ้าอะไร
อ๋อ
อืมอืมแล้วมึงจะขับยังไง
<laughs>
เออ
อืม
เออ
งั้นผมถามพี่แบบตรงๆแบบนี้ต่อทะเบียนได้ปะ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้
ครับ
ถูกแบบถูกต้องนะ
ครับ
แบบขับไปต่อก็ไปวอลเชสซีเหมือนข่าวนี่มันทำไม่ได้ไม่เหรอ
แต่แต่ แต่ว่าไอ้แจ้งดัดแปลงไว้ก่อนแล้ว
อ๋อเพราะว่าเขา
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่า
ดูหน้าสิบแปดว่าดัดแปลง
เพราะว่าอ่าดูหน้าสิบแปดใช่
ใช่
ดัดแปลงช่วงล่างกระบะหลังจากแหนบเป็นถุงลม
ถูก
มีการตัดแต่งเชสซี
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อะไรก็ว่ากันไปถ้าแบบนี้จบแต่ปัจจุบันไม่รู้ว่ากฎหมายข้อนี้ยังแจ้งได้อยู่ไหม
ใช่ ใช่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 
โอ้คันนี้สวย
นี่ดูฝาท้ายเปิดดีๆก็ไม่ได้ก็ต้องเปิดท่านี้
เออ มันเป็นสไตล์อะนะ
<laughs>
เป็นฝาท้ายแบบหมุน
เออ
อ่าอ่ะอีกหนึ่งคันนี่สไตล์โอสคูลเลย
เท่ โอ้โห สีเหลือบ
คันนี้เตี้ยกว่าคันนู้นป่ะ อ๋อมันเท่ากัน
เอ่อ เท่ากันครับแต่ว่า body มันเตี้ยกว่า
แต่อาร์ไมตี้ body มันแพงกว่า
ความสูงอ่า
อ้าวแล้วทำไมคันนี้ไม่เปิดอย่างคันนู้นอ่ะเขาซุกได้เหรอเขาปิดได้เหรอ
ได้ครับคือแล้วแต่ลูกค้าว่าเขาต้องการ
ปิดได้ดิเขาไม่โชว์ไง เขาไม่โชว์ไง
โจทย์แบบไหนครับ
โอ
แล้วแต่โจทย์ลูกค้าครับ
้
โคตรเตี้ยเลยอ่ะโหฝากระโปรง
โอ้โหอ้าวเดี๋ยว ฝากระโปรงมันหันข้างงั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
พี่คิดได้ไงว่ามันต้องเอาฝากระโปรงเปิดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเมืองนอกเขาทำหรือว่าเราเอามาคิดเองหรือว่าเขาเป็น
ก็ส่วนใหญ่ดูเมืองนอกครับ
อืม
ส่วนใหญ่ดูเมืองนอก
สีเหลือบเจโบรถเตี้ย
อืม ครบสูตรกระด้างไหม
ไม่กระด้างครับเพราะเป็นโฟลิงมันจะนิ่มกว่าครับ
นิ่ม
อ๋อเหรอ
นิ่มกว่าแหนบครับ
นิ่ม นิ่มเลย
อ่านิ่ม
นิ่มเป็นรถเก๋งเลย
อ่าเนี่ย
ก็อยากนั่งอ่ะเอ
<laughs>
อ
ยิ่งเตี้ยยิ่งนิ่ม
อ๋อ
ยิ่งสูงยิ่งแข็งถุงลมอ่ะ
อ๋อ
ชุดเริ่มต้นกี่บาท
เริ่มต้นถ้าเป็นกระบะพวกนี้ก็อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ฮะ
จบ พวกมึงใส่เหมือนเบาะคู่เดียวเองพวกมึงใส่กันนะ
สี่หมื่นกว่าบาท เออ
<laughs>
เวลามึงขับ standard มันก็ทรงซิ่งไง
ใช่
อ่า
ถูกป่ะทรงซิ่งล้อพอดียางก็ทรงซิ่งมันก็วิ่ง
ใช่ใช่ ยกหัว
ถูก
สวยๆอยู่แล้วมันก็นิ่มนิ่ม
ใช่
ใช่
กว่าแหนบอีก
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ถูกป่ะแล้วเวลามึงจะแบบจะจะเข้างานโชว์มึงก็
จอดจอดโชว์
อ่
วีบม
อ่า
า
า
ถูกป่ะ
ใช่ใช่
ดีกว่าเยอะแล้วแล้วประเทศไทยทรงกระบะแม่งเปลี่ยนทุกๆสองปี
โอ้ยสี่สี่หมื่น เออ
<laughs>
อันนี้ได้หมดนะ
ใช่อันนี้ได้หมด
เปลี่ยนได้หมดเลยได้ทุกทรงภายในวันเดียวใครก็สองปีปั๊บคุณต้องทำอะไรคุณกดอย่างเดียว
ทุกยุคสมัยอืม ถูก
เออขอขอกดช่วยให้เจ้าของรถครับ
น่ะ เออ โอ้โหรถมันพยักหน้าให้เราอยู่ตลอดเวลา
แล้วถ้าเราไม่อยากให้มันดังก็ได้
ก็เป็นต้องเป็นวาล์วเล็กครับ
อ๋อ
อย่างนี้ยังไงก็ดังต่อไปมาดูคันนี้รถพี่เมื่อวานที่พี่เจอผมว่าคันนี้ใช่ไหม
คันนี้
ใช่ครับใช่
นี่รถพี่เลยป่ะ
นี่
รถลูกค้า
รถลูกค้า
รถพี่คันไหนดีกว่า
รถคันนี้ครับผม
คันไหน
เซริก้า
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ
ธรรมดาแหม
เดี๋ยว
รถพี่คันไหนเปลี่ยนได้นะ
เออ เออ
คันนี้แปดวาล์วคันนู้นมันสี่วาล์ว
นี่
คันนู้นสี่วาล์วคันนี้แปดวาล์วก็คือคันนี้จะเร็วกว่า
คันนี้เร็วกว่าแล้วก็สามารถตะแคงซ้ายขวาเลยได้
อ๋อสายขวาได้
ทำแบบเมื่อกี้ไหนดูที่ผมผมจำ speed คันนู้นได้อยู่
อ๋อ
โอ้คนละเรื่องไอ้ที่
โอ้ วิ่งเร็วกว่า
นี่ยกสุดศอกเลย
โอ้โห
อันนี้แปดวาล์ว
เออ
ครับ
แปดวาล์ว
ก็จะเร็วกว่าเขาหน่อย
ใช่ครับ
อืม
อ่า
เออ
อ่าอันนี้มันก็เหมือนถุงลมแบรนด์เนมทำได้เหมือนกันแต่ว่าแบรนด์เนมมันช้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมอันนี้เร็ว
มันจะพืดพืดอันนี้มันเร็วอันนี้มันเร็ว
แปดวาล์ว
ใช่ครับ
อ่าดูรถคุณบ้าง
เออ
วิ่งได้เปล่ารถช่างอ่ะ
ใช่
วิ่งได้ครับวิ่งได้
ทำได้เปล่าขึ้นลงได้ไหมอ่ะ
ขึ้นลงได้แต่เป็นแบบช้าเพราะว่าผม เอ่อรถมันเป็น
ต้องทำให้ลูกค้าอย่าง
แบบปกติทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
เร็วเลย
ขอชมขอชมแบบปกติทั่วไป
อ๋อ
แค่นี้ก็เร็วแล้วนะในยุคกูเนี่ย
เร็ว
อ่า อ่านี่คือปกตินะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นี่คือปกติณปัจจุบันใช่ไหมเริ่มต้นที่กี่บาทสี่หมื่น
อือหือ อืม
แล้วแต่รถนะครับเอ่อ
เอาแบบนี้เอารถรถทั่วไป
ถ้าถ้าเป็นรถ
ของพี่ออยอะ
รถทั่วไปรถบ้านทั่วไป
ถ้ารถบ้านถ้าเป็นอีโคคาร์ก็สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นอ่ะกำกำมาสี่หมื่น
อืม
กำมาสี่หมื่น
ครับ
แล้วถ้าเป็น
แพงสุดที่เคยทำ
อ่า
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้ากระบะก็เริ่มต้นที่ห้าหมื่นแบบเร็วๆแบบนี้ห้าหมื่น
ใช่ใช่ใช่
อืม
สี่วาล์ว
ก็ก็เอาง่ายๆ สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
ครบนะ อ่า
ถ้าเป็นมนุษย์ปกติไม่เกินหกหมื่น
ครับ
อ่าได้แบบคันนี้
คันนี้แปดหมื่นห้า
ถ้าแปดวาล์วขอเป็นแปดหมื่น
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าอ๋อ
วาล์วละหมื่น
วาละหมื่นเออเออ
เอาง่ายๆวาล์วละหมื่นนะคันสุดท้ายครับที่เราจะพูดถึง
น่ะ
แม่งคือที่สุดของผมเลย
นี่
ในยุคผมไม่ต้องท่านี้กันชนหลังแหกแล้วครับ
ยุคนั่นแหละ
แล้วมันยกได้ไหมหรอ
มันต้องสุดลูกพี่อเมริกาเขาขี่ไม่ยกกัน
มันก็ไม่จำเป็นต้องเช็คก็ได้
ดูดิ
ไม่ผมขวัญถุงลมของผมไฮดรอลิก
อ๋อ
อ่า
ไม่ตอน ตอนมึงข่มขวัญเนี่ยพวกกูไม่ได้สนใจมึงเลยนะ
ปะทะไฮดรอลิกไหม
เออ
เออถุงลมปะทะไฮดรอลิกไหม
เจอกันได้นะ
เออสตาร์ทสตาร์ทเออ
กล้าเปล่า กล้าเปล่า
อ่
มาดิ
กล้าเปล่า
มาดิ
า
เฮ้ยเฮ้ยมาประกบมาประกบมา
มา
อ่
ประกบ
มาดิมาดิมา
เจ
า
ดิ
อกันได้นะไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยกูยืนฝั่งนี้เว้ย
อ่า ไปน้องตูนไปนะ
ชีวิตผมมันโอสคูลเว้ย
น้องตูนไปนะ
กูต้องฝั่งนี้เว้ย
เออกูโอสคูลเว้ย
เอา
เออ
มึงเล่นดีกว่า
ดูดู
มือกูไม่ไหว เฮ้ยเจอกันได้เพื่อน
อ่า
เฮ้ยเพื่อนนี่เพื่อนนี่
ไปไปเอาเลย
เพื่อนนี่โถนี่เพื่อน นี่นี่ เดาะบาสเพื่อนเดาะบาสเพื่อน
โยกเข้าไปโยกเข้าไปโยกเข้าไป
เดาะบาสเพื่อน
โยกเข้าไปโยกเข้าไปโยกเข้าไปมาดิมาดิ
นี่ เดาะบาสเพื่อน โถเฮ้ยหมดแรงอ่ะเพื่อนไปเรื่อยๆเพื่อน ไปเรื่อยๆเพื่อน เฮ้ยลมหมดยังเพื่อนลมหมดยัง
เออ มาดิเฮ้ยมาดิ
ลมหมดยังเพื่อนทางนี้ยาวๆเพื่อน
เออ สู้เขาพี่ออยสู้เขากลัวอะไรเราแรงกว่าอยู่แล้วแปดวาวเว้ยแปดวาว
นี่นี่นี่ นี่แปดวาวอะไรนี่
แปดวาวเว้ยแปดวาว
แปดวาวเหมือนกัน ดูพี่หน้าหลัง หน้าหลังนี่นี่หน้าหลังหน้าหลังได้เปล่า
แปดวาวเว้ย
อ่า
หน้าหลังได้เปล่าดึงหลังดึงหลังนี่
หน้าหลังไปเลยพี่ออยโชว์เลยหน้าหลังยังไง
นี่ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไงดูดู ดู ดูดูดู
พอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
อ่า
ฝั่งนู้นชนะไปเลย ไอ้สัตว์ฝั่งกูได้ยินชัดเลย กลัวพังกลัวพังอะไรเงี้ยนี่ กลัวพังอะไรเงี้ยนี่ แล้วฝั่งนู้นเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะเหยียดแม่งพังแล้วเนี่ย
เออ
เออสนุกดีนะ
ไอ้โคตรมัน
นี่แหละคือ culture ของคนสุราษฎร์ผมชอบที่เราไปเจอกันครั้งแรกเมื่อวานแล้วผมชอบไม่ใช่ชอบรถพี่อย่างเดียวชอบทุกคัน
อืม
โอสุราษฎร์มีการแต่งรถที่เป็นตัวตนของตัวเอง
ใช่
ถ้าพี่แต่งเหมือนคนอื่นผมคงไม่ทักพี่
ครับ
อืมเราคงไม่มาถ่ายแล้ววันนี้หรอก
พี่เข้าใจผมใช่ไหม ผมก็คงไม่ทักพี่แล้วก็ไม่มาถ่ายพี่เพราะว่าก็
อ่า มันเหมือนเหมือนกันนะ
ผมถ่ายมาเป็นพันคันแล้วอะแต่สิ่งที่พี่ไม่เหมือนคนอื่น
เออ
ก็คือแบบนี้
ใช่
ผมมาที่นี่ผมจะจำเขาได้แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้เจอกันนานหลายปีแต่ตอนที่เรามาบ่อยๆเราจำกันได้แล้วคู่หูกอดคอกันตลอดจักรแล้เหม็นเปรี้ยวกันอยู่
มองดูรู้เลยครับ อืม เออ
อ่า นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คนสุราษฎร์มีแบบนี้แล้วผมอยากบอกท่านผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดใต้นะแล้วท่านชอบรถเนี่ยอ่ะก่อนท่านจะเดินทางไปสมุยไปพังงานหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านชอบรถท่านมาได้
อืม อืม
ดู Street Doc มาแล้วอยากจะเห็นผลงานของ
อ่า พี่ออย
ช่างว่าเป็นยังไง
เออ
ใช่ไหมมาดูกันได้
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่แพงสไลด์มาจากกรุงเทพมานี่ก็ไม่ได้แพง
หรือจะเอารถมาทำก็ได้เลยนะผมว่าราคาไม่แพงนะ
ผมว่าเยอะแยะคนกรุงเทพมาทำอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมถ้าเขาไม่เก่งจริงเนี่ยไอ้ดอกเมื่อกี้พังแล้วนะ
น่าจะพังนะไม่ได้เหลือ
ผมพูดถูกไหมขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงแม่งงงนะแม่งพังแล้วนะเหมือนไอ้เนี่ย
เออ ใช่ใช่ เออ
กลัวพังแล้วเย็ดแม่ม
<laughs> ไอเนี้ยไฮดรอลิกไม่พังนะคนจะพัง <laughs> เออ
เออถูกป่ะเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมครับเรื่องการแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่ครับ
ท่านชอบอะไรท่านทำไปแต่ถ้าเกิดท่านทำแล้วมีตัวตนของตัวเองท่านก็จะนี่แหละถูกสื่อมวลชนอย่างพวกเรา
ใส่ไป ใช่
มาถ่ายอย่างพี่ออย
เหมือนลายเซ็นอะ
ผมมั่นใจเดี๋ยวไอ้ street metal ต้องมา
ไม่แน่เดี๋ยวมันอาจจะมา
เผลอๆเบียร์ใบหยกจะมาด้วย
เออใช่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 
เพราะเขาชอบเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของพี่อะไร ดูคันแดง
ไหนไหนคะแดง
อ่ะกล้องเห็นยัง
อ่า
โอเควันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตาม
<laughs> โอ้โห
อ่ะโชว์หน่อยส่งท้ายโชว์ส่งท้าย
อ่ะโชว์มาส่งท้าย
โชว์ส่งท้ายโชว์ส่งท้ายโชว์ไปโชว์ไป
นี่ โชว์ไป
เยี่ยมโชว์ไป
อีก
โชว์ไป
เออ
โชว์ไปโชว์ไป
นี่คืออยากโชว์แค่นี้
อันนี้รถไม่พัง
อ่า
กูว่าเข่ามันจะพัง
<laughs>
อ๋อไอ้สายหรู
เออ
สายเรียบหรูดูดี
slow life
เรื่อยๆ
เย็นเล่
นี
ย สไตล์สแตนสไตล์สแตน
พอดีเลย
สไตล์สแตน
อืม
อ๋อสวิตช์เป็นรถเลย
อ๋อเออเขาเข้าใจทำว่ะ
เฮ้ยเจ๋ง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 หนึ่งเดียวในโลก
อืม
หนึ่งเดียวในไทยเห็นปั๊บรู้เลยรถคุณเห็นปั๊บรู้เลยรถคุณเห็นปั๊บรู้เลยรถคุณเห็นปั๊บรู้เลยรถจานออฟเพราะมีหางหนูวิ่งอยู่ข้างหลังตอนแรกจะบอกหางหมาจะโดนต่อย
เอกลักษณ์ อ่า ใช่ <laughs>
อ่าใช่ไหมทุกคนเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
คนก็จะจดจำเจอการสวนกันเฮ้ยรถไอ้นี่ดีกว่ารถไอ้นั่นดีกว่าฝากไว้ด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกคนรวมถึงถ้าตอนนี้หน้าฝน
อืม ใช่
ใครที่
ต้องเปลี่ยนยาง
ถูกก็ Bridgestone Thailand
Bridgestone Thailand
นะครับก็พิทุกสาขาทั่วประเทศ
ใช่ครับผม
รวมถึงใครที่เปลี่ยนยางเสร็จแล้ว
หิว
รอนานแล้วมันหิวก็ไปที่สินธรสเต็กเฮ้าส์
อืม นุ่มทุกคำชาวชิ้นต้องสินทร
มีอะไรบ้าง
มีบุฟเฟ่ครับหัวละสามเก้าเก้าครับกินได้ไม่จำกัดเวลาแล้วก็เฟซมาแล้วก็เป็น
อืม อ่า อ่า อ่า
à la carte เลย
อาราคาสั่งได้เลยอาหารญี่ปุ่นอาหารอะไรอาหารอินเดียไปกรุงเทพบอกผมเดี๋ยวผมพาไปกิน
ใช่ ใช่ แล้ว ใช่เดี๋ยวพาไปกิน
อาหารอินเดียแบบโอ้โหแต่สะอาดไม่เหมือนในคลิปอ่าไม่เหมือนในคลิปไม่เหมือนในคลิปนะครับฝากกันไปด้วยวันนี้ขอบคุณช่างออย
ปานิปุริปานิปุริ ใช่ใช่ครับผม ขอบคุณพี่ออยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่
นั่งไหมครับคานุนั่งท้ายไหมนั่งท้ายไหมคานุนั่งท้าย
อะไรนะ
นั่งท้าย
ไหม
เอา
มีในใจกูไม่ได้พี่
เดี๋ยวส่งท้ายคลิปเดี๋ยวมีคนนั่งท้ายอ่ะ
<laughs> ปึ้ม พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออฟนั่งเลย
เร็วพี่ไป
เออแต่เวลา
นี่
ให้ผมทำมือดู
ผมขอคุณบ้างให้เวลาผมขอคุณบ้างอ่ะคุณให้ผมได้ไหมอ่ะ
เออ เออ
มาสองคนสองคนสองคน พี่มาตัวแทนกรุงเทพ
เดือดเดือดต้องเป็นกูแล้ว
เกาะดีๆเกาะดีๆเกาะดีๆนะห้า
ไอ้เชี่ย
สี่
เอ้ย
สาม ต้องกดยัง
ไอ้
ต้องกดนะพร้อมยังพร้อมสามสองไอ้ไฟ
พอแล้ว ไอ้โก้
ไฟตรงนี้พอ
ไอ้
พอที่จะขึ้น
โธ
มันจะไม่มีอะไรนะมันจะโอเค
่
ใช่ครับใช่
ปกติโอเค สาม สองเดี๋ยวมึงไปเอาหาง
พอแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวรถคนอื่นเขาจะทำไป
เออรู้แล้วรู้แล้วเออ
เออ สามสองหนึ่ง
เออลืมปิดลืมปิดแรงโอ้บึ้งเลยอ่ะ
พอใจพวกมึงยังไอ้เหี้ยถ้าไม่พิการก็ไม่ให้เลิก
เออ